สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับมันตราพาเพลินวันนี้มีพี่แจหมายมาอีกแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีไม่เห็นแนะนำแม่เอเลย
แล้วมีไม่เอ๋มาด้วย
ค่ะ วันนี้หนูมันตราจะมาทำอะไรคะเนี่ย แกงเขียวหวานค่ะ
เขียวหวาน
แกงเขียวหวานหมูกับ อะไรคะเนี่ย
อันนี้ของโปรดหนูมาตาคือไก่ค่ะ
ตีนไก่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเนื้อสัตว์นะคะ ที่เราจะใส่ก็มีหมู
หมู
กับเท้าไก่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีพริกแกงเขียวหวานค่ะนะคะ
แล้วก็มีไข่
อ๋อไข่ไม่ได้ใส่ไข่กินกับแกงเขียวหวานค่ะ
อันนี้มีลูกก้อนซุปดีนะคะทำให้น้ำซุปอร่อย
ก็จะมี ก้อน ใช่ค่ะก้อนปรุงรสนะคะเราไม่บอกยี่ห้อ เพราะว่า เราต้องการสปอนเซอร์แล้วก็จะมีมะเขือค่ะข้างล่างก็จะมีมะเขือพวงด้วยนะคะมะเขือพวงลูกเล็กๆค่ะ
ประมาณนี้
นี่ค่ะพวกนี้ก็จะเป็นงานที่เด็กๆทำได้นะคะ ถ้า จะให้เด็กๆช่วยก็ช่วยงานพวกนี้ได้แล้วก็มีพริกนี่เผ็ดเด็กทำไม่ได้นะคะแสบมือแล้วก็มีโหระพา
พริกเดี๋ยวให้พี่เจใหม่ทำให้
โหระพาอันน้อยนิดของเรา ก็โหระพาของเราก็มีน้อยนะคะเนื่องจากพิษโควิด
อีกาเอ
นะคะไม่ใช่ว่าเชื้อโคโรนาทำให้โหระพาติดเชื้อหรืออะไรนะคะเนื่องจากช่วงโควิดต้องเก็บตัวอยู่บ้านนะคะหยุดเชื้อเพื่อชาติ
กา
Okay.
ก็เลยทำให้เรา กินทำอาหารกินบ่อยค่ะนะโหระพากะเพราที่บ้านนี่แตกกันไม่ทันเลยค่ะวันนี้ก็เลยมีน้อยนิดแต่ไม่เป็นไรนะคะบ้านเราไม่ได้เน้นผักค่ะนะคะก็ตามอัธยาศัยถัดไปก็คือกะทิค่ะกะทิแม่ซื้อมาครึ่งโล นะอันดับแรก
ครึ่งโลเหรอเนี่ยหนักจุง
ค่ะเนี่ยครึ่งกิโลนะคะ ก็
แม่บอกนะยี่ห้ออะไร
เราทำกินเองนะคะบ้านเรากะทิบ้านเราก็ใช้กะทิสดค่ะซื้อจากตลาดไม่ได้ใช้เป็นกะทิกล่อง
อย่าพูดให้เสียเวลามาทำกันเลย
มาทำกันเลยดีกว่าเริ่มทำด้วยการเอากะทิใส่หม้อก่อนนะคะ
เจใหม่ก็จะเป็นคนทำนะคะ
ใส่หม้อ เจ๊ใหม่ก็จะเป็นคนปรุงเหมือนเดิมค่ะ เชฟค่ะ
เชฟกระทะรั่ว เชฟกระทะเหล็กค่ะ
อันนี้ใส่หมดเลยใช่ปะ
ค่ะก็หาหัวกะทินะคะเวลาเราซื้อกะทิมามันจะมีสองส่วนคือส่วนหัวกับส่วนหาง
ตกใจ ตกใจไม่ใส่
ส่วนหัวนี้เราใส่ให้หมดเลยนะคะ
แม่เอ๋เราให้มันตาทำอะไรเนี่ยคะ
หนูมันตอยยืนให้กำลังใจค่ะ
โอ้ย
ฮอตมาก
แกะไม่ได้อ่ะ
ก็ คุณสมบัติ ที่
แกะไม่ได้
โดดเด่นอย่างหนึ่งนะคะของ แม่ค้าที่ตลาดสดก็คือ ความสามารถในการมัดหนังสติ๊กมัดได้แน่นมากๆเลยค่ะแม่จะมีปัญหาในเรื่องการแกะหนังสติ๊กประจำเลยนะคะต้องใช้ตัวช่วยค่ะไม่มีดก็กรรไกร เป็นอะไรที่ ความสามารถเฉพาะตัวสูงมากนะคะแม่ค้าในตลาด
แล้วให้มันตาทำอะไรเนี่ยคะ
หนูมันตาก็ช่วยเจ๊ไหมเทกะทิใส่หม้อค่ะ
แล้วเราให้หนูมันตาทำอะไรอีก
ลืมบอกไปว่าวันนี้หนูมันตาเป็นเจ้าหญิงฟุ้งฟิ้งมากเลยเจ้าหญิงมาช่วยทำครัวนะคะก้มให้คุณผู้ชม <laughs> วันนี้เจ้าหญิงเข้าครัวเองเลยค่ะ ใส่หางกะทิให้หมดเคี่ยวจนแตกมันนะคะ
คุณสุดปากหัวปะ
ใส่หัวกะทิให้หมดค่ะไม่ผิดนะคะ ใส่หัวกะทิให้หมดเลยค่ะแล้วก็เคี่ยวจนกว่าหัวกะทิจะแตกมันนะคะ
ตกใจ หนูตาตัวฉุงยาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะ ให้ดูนะคะว่าเวลาหัวกะทิแตกมันเนี่ย
แล้วให้หนูมาตาทำอะไรต่อเนี่ยคะ
เป็นยังไง
ให้หนูมาตาทำอะไรเนี่ยคะแม่
หนูมันตาก็แกะค่ะ
เดี๋ยวรอ
แกะพริกแกง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันแสบมือเดี๋ยวไอ้นี่
แสบมือ
เดี๋ยว
น้องคน
รอใส่
ก็เปิดไฟกลางถึงไฟอ่อนนะคะเราจะไม่เปิดไฟแรงนะคะเดี๋ยวกะทิไหม้แล้วก็คอยคนไว้เรื่อยๆคอยคนไว้ก็กะทิเนี่ย
หนูปอกไข่
ก็เหมือนใช้แทนน้ำมัน นะคะใช้แทนน้ำมันสำหรับ
เจ๋เหมือนมาวิ่งกลับเลยมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับ
ปรุงอาหารเดี๋ยวรอ พอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำมันที่อยู่ในตัวกะทิอะค่ะมันจะแยกออกมาเขาเรียกว่าแตกมัน เราก็จะเห็นมีเนื้อกะทิกับน้ำมันเนี่ยแยกมา ถึงตอนนั้นเราก็ค่อยใส่พริกแกงนะคะแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์ก็จะเป็นไก่ เท้าไก่
ก็เป็นเท้าไก่กับหมูค่ะแต่ด้วยความที่ว่าเรามีเนื้อสัตว์สองประเภทนะคะหมูนี่เป็นของป้าเท้าไก่ก็เป็นของเจ๊ใหม่และแม่เอ๋ เพราะนั้นเท้าไก่เนี่ยเป็นอะไรที่สุกยากแม่ก็จะเอาไปต้มหรือเอาไปตุ๋นมาก่อนเพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอมาทำแกงเนี่ยก็จะได้สุกไปพร้อมๆกัน เนื้อไก่เท้าไก่คุณเท้าเนี่ยนะคะ ก็จะนุ่มนะคะ กินง่ายรีบ
เจ๊ ค่ะเจ๊ ค่ะหนูชื่อเจ๊
พอดีเลยค่ะ3 คน เจนนุ่นโบพอดีเลยค่ะ
เจ๊ค่ะเจ๊
นี่
ค่ะหนูชื่อเจ๊มากับนุ่นเรามากับโบ
ค่ะกะทิเริ่มแตกมันแล้วค่ะ
ให้คุณผู้ชมดู
โบ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ
นุ่นค่ะ น้อง
<laughs> โชว์คุณผู้ชมก่อน
โชว์ก่อนค่ะกะทิเริ่มแตกมันคนได้เลยค่ะคนเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตก็คือจะเริ่มมีส่วนที่เป็นเนื้อกะทิเป็นเหมือนเกล็ดขาวๆออกมา อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ
แล้วเดี๋ยว
มันครีม
มันเป็นครีมจะใหม่ตักขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูนิดนึง เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าแตกมันก็คือมีส่วนที่ความเป็นมันลอยขึ้นมา
แล้วนี่นะคะเราก็จะใส่ที่แบบว่ามีพริกแบบเม็ดๆนะคะ
ยังค่ะเดี๋ยวเราใส่พริกแกงก่อนพริกแกงก็ต้องเป็นพริกแกงเขียวหวานโดยเฉพาะนะคะเนื้อพริกแกงก็จะออกเขียวๆอันนี้แม่ซื้อมา10
โอ้เจมันจะร้อนนะ
บาทเราใส่5 บาทค่ะเราใส่ครึ่งหนึ่ง ใส่แค่5 บาทพอ นะคะใส่ไปได้เลยค่ะ ถั่วหัวป่านะคะเราใช้แบบวิธีนี้เลยค่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากัน
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
นี่แล้วเราก็จะออกเป็นสีเขียวๆให้คุณผู้ชมดู
ก็เหมือนกับเป็นการเราผัด
แม่ให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ
มันก็จะเหมือนกับเป็นการที่เราผัด ผัดพริกแกงไปกับ
ก็จะเป็นสีเขียวๆออก
กะทิ ใช่ค่ะ
เขียวๆนะคะ
ออกเขียวๆ เหมือนเป็นการที่เรา
เจ๊ตักขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูหน่อยอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะ
ค่ะ ค่ะอาหาร แล้วก็เริ่มมีกลิ่นหอมของพริกแกง
หอมจริงในครัว
เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อสัตว์ได้เลยค่ะ
คือเจ๊ไหมคะขยับไปนิดนึงได้ไหมคะ
หนูมันตาจะช่วยใส่เนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์ค่ะเนื้อสัตว์ค่ะ
อ่ะหนูมันตาใส่ลูก เนื้อสัตว์นะคะ
เนื้อสัตว์นี่นะ
จับให้เจ๊ไหมช่วยตักค่ะหนูถือสอง
กลัว
ใส่เนื้อสัตว์ลงไปผัดกับพริกแกงนะคะเพื่อให้พริกแกงเข้าเนื้อนะคะ ใส่ลงไปได้เลย
ระวังนะคะร้อน
อุ้ย
กระเด็นค่ะ
กระเด็นนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็
ใส่เท้าไก่
ตามด้วยนี่คุณเท้าที่เราเอาไปต้มมาแล้วคุณเท้าไปส่งน้ำมาก่อนแล้วนะคะเราก็ใส่ลงไปขอโทษค่ะ คุณสาวนิดหน่อยค่ะ
เจ๊ขยับหน่อย
สาวแล้วคนสวยนิดหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรเลอะนิด
แล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วทีนี้ถ้าน้ำกะทิมันน้อยนะคะ
ใส่น้ำกะทิเพิ่มค่ะ
ค่ะส่วนที่เป็นหางกะทินี่นะคะที่เราซื้อมา เราก็เติมลงไปให้ท่วมเนื้อสัตว์
ท่วมเนื้อสัตว์มันจะท่วมหม้อจนล้นก่อนไหมคะ
ก็ เป็นความสามารถพิเศษของแม่ค้าที่ตลาดอีกแล้วค่ะ มัดหนังยางแน่นมาก
เพราะว่าเราซื้อมา2 ถุงนะคะ พอเมื่อเช้าเราไปไหนกันคะแม่
เมื่อเช้าเราไปตลาดมาค่ะเวลาซื้อกะทิเขาก็จะทำแยกมาให้2
ตลาด
ถุงอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วแม่ก็ต้องใช้ตัวช่วยเหมือนเดิม
กรรไกรนะคะ
เป็นไกลค่ะ
อยู่ความดูแลของผู้ใหญ่
เพราะว่า ความสามารถในการมัดนี่แน่นมาก
ของแม่ค้านะคะ ลูกค้าก็ชอบดึงออกอยากติเอ้ยถุงแตกก่อน
ค่ะ แล้วก็เทไปจนท่วมเนื้อไก่ ท่วมเนื้อสัตว์
แล้วเดี๋ยวอันนี้ให้พี่เจใหม่เป็นคน
ตามปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะ
เหมือนมากเลย
จะใส่เยอะก็ได้นะคะถ้าคนที่ชอบกินน้ำแกง ก็ผลสรุปว่าหมดค่ะ
เทหมดเลย
ค่ะ โอเค แล้วก็รอน้ำแกงเดือดนะคะ
อันนี้หนูมาตาตัวสูงแล้วใช่ไหมคะ
ระหว่างนี้เราก็รอน้ำแกงเดือดค่ะ
อันนี้หนูมาตาตัวสูงจริงๆแล้วใช่ไหมคะ
ระหว่างรอน้ำแกงเดือดนี่เราใส่
ลูกดีซุปก้อนค่ะ
ซุปก้อนไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ
ไม่ใส่ไปอันนี้ หนูขออีกอันหนึ่งขอเอาใช้ช้อนนะ
ได้ค่ะ ตาช่วยใส่ค่ะ โอเค แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ
น้ำปลาอยู่นู่นค่ะ เขาทำมาจากขวดอะไรคะแม่
ก็ขวดน้ำปลาเนี่ยค่ะ
แม่เทเลย
น้ำปลานี่ก็จะเป็นน้ำปลาเฉพาะสูตรเฉพาะของบ้านเรา
ดูมาตาคิดว่ามันเป็นขวดอะไรคะแม่
ใส่ไปก็ประมาณ แต่น้ำปลาเนี่ยเป็นน้ำปลาสูตรของแม่เป็นเจ้าที่แม่ซื้อประจำ จะไม่ใช่แบรนด์ที่ขายตามซูเปอร์นะคะ เป็นเหมือนแบบ homemade อะค่ะ ก็จะไม่ค่อยเค็ม แต่ถ้าคุณผู้ชมทำกินก็ไม่ต้องใส่ขนาดนี้นะคะ เพราะมันจะเค็ม
แต่อันนี้ของแม่เอกก็จะไม่เค็มนะคะ
ค่ะ มันจะแบบไม่เค็ม
ใส่เล็บไปด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาที่เป็นน้ำปลาจริงๆ ไม่ใช่น้ำเกลือใส่สี
ต้องรอแป๊บนึงยังชิมไม่ได้
เดี๋ยวรอสุกกันค่ะ เชฟบอกว่ายังชิมไม่ได้ เพราะน้ำยังไม่เดือดนะคะ
<laughs> ไม่ก็เมื่อกี้ก็ยังไม่
แล้วระหว่างนี้ให้หนูมาตาปอกไข่ได้ยังคะ
ไข่เอาไว้กิน เอาไว้ปอกตอนที่เราจะกินกับขนมจีน แกงเขียวหวานวันนี้ เราก็จะกินกับ
ขนมจีนีเป็นแกงเขียวหวานขนมจีน
ขนมจ น ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูตามคำเรียกร้องของใครคะ
ของเก๋
ของเจ๋และของป๋าค่ะ รอน้ำเดือด
ระหว่างรอน้ำเดือดเรามาเต้นเจกับโบกันอาเม่รอก่อนเม่รอก่อน
ได้ ได้ค่ะ
ก็เม่อยู่คนแรกอะมา เจนค่ะไง
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วมากับโบ
นุ่นค่ะนุ่นค่ะหนูชื่อนุ่นมากับนุ่นเรามากับ
มากับเจนแล้วมากับโบ ตัวเองเป็นนุ่น
โบค่ะ โบค่ะ
<laughs>
หนูชื่อโบมากับเจแล้วก็มากับนุ่น
<laughs> ครบแล้วค่ะ
ร้อนถึงขนาดนี้แล้วน้ำยังไม่สุกเลย
ร้อนถึงขนาดนี้แล้วโฆษณาจะเข้าไหมคะเนี่ย
Okay.
สปอนเซอร์จะมาไหม
Okay.
ต้องเติมพริกแกงไหม
ในครัวไม่มีพัดลมค่ะ
เดี๋ยวแค่นี้โอเค
ก็พริกแกงใส่ไป5 บาท ก็เผ็ดเผ็ดก็กำลังดีนะแต่สำหรับที่บ้านเราเนี่ย เผ็ดน้อยไป อ่ะเดี๋ยวให้เชฟกระทะรั่วชิมหน่อย
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะเหล็กเราก็จะชิมด้วยทัพพีเลยนะคะ
นี่
เดี๋ยวจะให้พี่เจใหม่
ยังไม่เดือดเลย
ก็ใส่ไปอีก2.50 บาท
หนึ่งค่ะ
ใส่ไปอีกครึ่งหนึ่ง
ใส่ไปอีกครึ่งหนึ่งของ5 บาทก็ใส่ไปอีก2.50 บาทนะคะ
แล้วก็บีบีให้แบนๆนะคะ
บี้ให้แบนๆค่ะ
แล้วมันก็จะเขียวขึ้นนะคะ
ก็ให้ละลาย
ขอ
อย่าลืมนะคะพริกแกงรอบแรกเนี่ย
สปอนเซอร์เข้ามาด้วยนะคะ
เราต้องผัดพริกแกงกับ น้ำกะทิหัวกะทิก่อนเพื่อให้พริกแกงเนี่ยหอม
โอ้ ต่อไปเราก็จะใส่ ต่อไปเราจะใส่เลย
ความเค็มความอะไรก็ตามที่ชอบเลยนะคะ
ต่อไปเราก็จะใส่
ถัดไปเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกน้ำตาลโตนดแล้วแต่จะสะดวกจะเรียกเลยค่ะ
แต่ของหนูมาตาก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ
น้ำตาลนี้ ค่ะถ้าไม่มีก็น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ
เฮ้ย ให้เจใหม่นะคะ
ก็ใส่
เดี๋ยวให้แม่ไปแกะให้ค่ะแม่ไปแกะให้เจ
จะแกะได้แต่ว่า ไม่แน่
ไป
ใส่ตามความชอบแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะแกงเขียวหวานก็จะต้องออกหวานนิดนึงเราก็ใส่ไปพอประมาณ เท่านี้
หนูขอใส่เองมั่ง
กะว่าให้มีรสหวาน ใส่อีกชิ้นหนึ่งค่ะเนื่องจากหนูมันตาอยากใส่เองมั่ง เดี๋ยวมันจะหวานไปหรือเปล่าลูกอันนั้นก็ได้ค่ะโอเค
ใส่ได้เลย
ใส่แล้วก็คนไปพร้อมกันรอแกงเดือดนะคะรอน้ำแกงเดือด
ร้อนนะ
ก็
ร้อนนะคะ
อากาศร้อนช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลย
แม่ค่ะจริงๆนะแม่เอ๋น่าจะเอาพัดลมไปติดอยู่ตรงนั้นนะคะ
นั่นสิคะ ไปเราติดแอร์เลยไหมคะ เดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าเดี๋ยวเราจะติดแอร์นะคะสปอนเซอร์เข้ามาด่วนเลยค่ะหนูมันตาร้อนมากอยากติดแอร์
ได้
ติดแอร์ในห้องครัว
Okay.
อยากติดแอร์ในห้องครัวค่ะ
โอ้ย สุกเร็วๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งกินตรงห้องไหนอะคะแม่
เราก็จะเอาไปกินที่ร้านค่ะ
เดี๋ยวรอเดือดก่อนเพราะว่า
ร้าน Pink Beauty Care ระหว่างรอ
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปกินที่ห้องกลางที่บ้านตรงนี้นะคะ
ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะทำครัว ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะระหว่างรอพริกแกงเดือดนะคะดูอยู่ก็ นะคะเอานิ้วค่ะนิ้วชี้นะคะ เลื่อนลงไปข้างใต้คลิปนี้นะคะมีคำว่าติดตามกดติ้งไปที่ติดตามได้เลยค่ะ
หนูคิดว่าเอามาจิ้มนี้
กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ
คิดว่าจะเอานิ้วชี้มาจิ้มเหมือนกันเลย
กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ให้ด้วยนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วเราก็ชิมหน่อย เมื่อกี้เราชิม
ให้เชฟเราชิมนะคะ
ไม่ให้แม่ชิมก่อน
ให้แม่ชิม ทีนี้ รสชาตินี้แล้วค่ะ
หนูมาตาปอกไข่เลย
กำลังดี นี่ก็เอามะเขือมาใส่ได้เลยค่ะเอาผักใส่นะคะ ผักเราใส่ด้วยความรวดเร็ว บ้านเราไม่เน้นผัก เพราะนั้น
มะเขือนะคะจะมีมะเขือพวงเล็ก เดี๋ยว
ก็ใส่ไปได้เลยบ้านเราไม่เน้นผักตรงที่ว่าก็จะดีหน่อยว่าเนื้อสัตว์กิโลนึงเรา
นี่นะคะประมาณนี้
ก็จะใส่มะเขือกันประมาณ3ลูกค่ะ
ใส่เลยค่ะมันตา
ใส่เป็นเครื่องประดับนะคะผักสำหรับบ้านเราใส่เลยค่ะ
เดี๋ยวล้น
ใส่หมดเลย
ผักนี่ใส่เร็วๆนะคะโอเค
นี่ค่ะ
แล้วก็เอาพริกชิมเมื่อกี้ชิมรสชาติเอาพอดีแล้วนะคะ
ใส่เลยลูก
ใส่ผักแล้วเสร็จแล้วใส่พริกชี้ฟ้าค่ะประดับให้สวยงาม
ใส่พริก
สำหรับบ้านเราแล้วผักคือใส่เป็นเครื่องประดับนะคะไม่ได้ใส่ไว้กินเพราะนั้นก็ใส่แค่ประดับพอสวยงาม
ใส่หมดเลยไหมคะอันนี้
แล้วก็รอเดือดนิดนึงนะคะ
อันนี้ใส่หมดเลยไหมคะ
รอจังหวะเดือดว่าเดี๋ยวผักเสร็จ
แม่อันนี้ใส่หมดเลยไหมคะ
เดี๋ยวอันนี้ใส่ตอนเสร็จ พอเดือดปุ๊บ เอาโหระพาใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ
ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา
เดี๋ยวรอเดือดสักแป๊บหนึ่ง
พริกชี้ฟ้า
รอเดือดก็หมายถึงว่าผักที่เราใส่ไปเนี่ยก็จะสุกได้รับความร้อนทั่วถึงแล้วก็แค่นั้นพอเพื่อไม่ให้ผักมัน เขาเรียกว่าผักมันเปื่อยมากเกินไป นะคะ
ใส่เลยก็ได้ค่ะตา
ใส่เลยค่ะ ใส่โหระพาใส่ตอนเดือดนะคะ แล้วก็คนนิดนึงให้ผักสุกเพราะว่า จะได้ โอเค ผักก็จะได้รับความร้อน
ถ้าใครดาบีก็มีหม้อ รุ่นนี้ก็ดี
ให้คุณผู้ชมดู
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เขียวว้าว
โหระพา
ว้าวตักเลย
แล้วเดี๋ยวเรา ทำอะไรต่อคะ
ก็เราก็ตั้งโต๊ะค่ะกินได้เลย
เดี๋ยวหนูมาตามไปตั้งโต๊ะให้นะคะ
เดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมก่อนค่ะ
โอ้แม่
โอเค
กินตรงนี้เลยได้ป่ะแม่
ได้อยากกินเหรอคะก็สามารถกินกับ
ไข่
ไข่ต้มได้
ค่ะ
เดี๋ยวหนูมันตาก็จะไปตั้งโต๊ะแล้วค่ะยังไงก็ขอลาวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
แป๊บนึงแกะไข่ด้วยดิ
เดี๋ยวจะเพิ่งค่ะ โชว์ความสามารถในการแกะไข่อ่ะลาคุณผู้ชมก่อนลูกมา ฝากคุณผู้ชมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับน้องไข่ด้วยนะคะ
<laughs> กดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะกดกระดิ่งด้วย
นะคะเป็นช่องมันตาพาเพลินมันไม่ได้ช่องมันแม่เอ๋พาเพลินค่ะ
ช่องมันตาพาเพลินวันนี้
วันนี้ขอลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างใต้นี้ด้วยนะคะวันนี้อย่าลืมกด subscribe ด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
บายเจ้าหญิงมันตาไปแล้วบ๊ายบาย กระดิ่งอีกนานไหมแม่น้องไข่